พอเราพูดถึงก้าวไกลในเรื่องนี้ มันก็ทำให้เรามองได้ว่านี่อาจจะเป็นแผนก้าวไกลหรือเปล่า ในการเผยธาตุแท้ในการเปิดความจริงของคนความคิดเก่าๆทั้งหลาย ให้เราเห็นความจริงข้างใน เพราะถ้าเราดูจริงๆนะ จริงๆเสียงที่ก้าวไกลขาดเนี่ยเพื่อจะได้เป็นนายกมันไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้ถึงขั้นต้องไปง้อสวถ้าคุณสามารถเอาอีกพรรคเดียวเท่านั้น จบแล้ว จากเดิมมี สามร้อยสิบสอง เสียงใช่ไหมฮะ ถ้าเขาแบบเสี้ยนอยากได้อำนาจอยากเป็นรัฐบาลจริงๆเนี่ยเขาเอาอนุทิน เอาพรรคภูมิใจไทย ก็เพิ่มมา เจ็ดสิบเอ็ด บวก สามหนึ่งสอง เป็น สามร้อยแปดสิบ กว่าเสียง เห็นไหมฮะ มันเกิน สามเจ็ดห้า แล้ว นี่ไงเขาแค่เอาอนุทินมาจบ แล้วคุณอนุทินเนี่ยของภูมิใจไทยเนี่ยพร้อมจะเข้าร่วมตั้งแต่แรก เขาบอกแล้วเขาประกาศครั้งแรกก็อยากได้ แต่คือก้าวไกลไม่เอาเอง อันนี้คือผมรู้เลยว่าก้าวไกลไม่เอาเองแน่ๆ ไม่งั้นมีฉบับแรกที่ภูมิใจไทยเนี่ยประกาศออกมาเองแต่แรกว่า พร้อมจะเข้าร่วมกับพรรคที่อันดับหนึ่งเขาพูดไปอย่างนั้น แต่น่าจะพอคุยกับก้าวไกลแล้วเขาไม่เล่นด้วย ก็เลยทำเป็นว่าเนียเลย ฉบับที่สองเปิดขึ้นมาว่า อ๋อเปล่า เราอาจจะไม่ร่วมกับพรรคที่มีเรื่องของแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง อะไรก็ตามไปยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหมฮะ พอถึงเวลาไม่ได้ก็หาข้ออ้างว่า อ๋อเพื่อให้ตัวเองได้ดี ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูดี ร่วมก็อาจจะทำให้ตัวเองได้รัฐบาล แต่พอไม่ได้ฉันก็ต้อง อะไรทำให้ตัวเองดูดีอะไรแบบนั้น แล้วถ้าถามว่าก้าวไกลเนี่ยทำไมถึงไม่เอาภูมิใจไทย มันก็จะมองได้สองแง่ หรือว่าทั้งสองแง่เลย แง่แรกก็คือว่าก็ภูมิใจไทยอ่ะคุณไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ รอบที่แล้วคุณยกมือให้แล้วก็ไปเพื่อไปอยู่กับรัฐมนตรีของเขาได้ตำแหน่งในรัฐมนตรีหลายคนในตำแหน่งรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเพื่อจะได้ไปเข้าร่วมกับเขาจะได้ไปสนับสนุนเขายกมือให้เขาทั้งที่ตอนหาเสียงไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ เห็นไหมฮะพูดคำแต่ทำอย่าง แล้วฉันร่วมกับคุณก็เสียสิไม่ได้ คุณคบไม่ได้อะถ้าคบกับคุณแล้วคุณโกหกไปมาบิดเบือนไปมาเนี่ยลำบาก เพราะนิสัยแบบจีนๆใช้ไม่ได้ ก้าวไกลก็เลยอาจจะมองว่าแบบนั้นไม่โอเค ต่อมาแง่ที่สองก็คือว่าก้าวไกลอาจจะตั้งใจให้เห็นภาพลักษณ์ที่แท้จริง เห็นท่าแท้ของพรรคร่วมรัฐบาลว่าแต่ละคนเนี่ยนิสัยเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นก็บอกจะสนับสนุนจะร่วมกัน ฉันได้อันดับหนึ่งไงเขาก็ช่วยฉัน แต่พอถึงเวลาฉันไม่มีอำนาจ ฉันไม่มีสิทธิ์จะได้ไปต่อ ก็จะดูว่าเขาจะแย่งกัดกินเรายังไง จะแย่งกับเรายังไงทำนิสัยยังไง มันมันก็จะเป็นข้อดีนะ จริงๆก้าวไกลเนี่ยห่างกับการเป็นรัฐบาลไม่ยาก เอาภูมิใจไทยแต่เขาไม่เอา อาจจะเป็นไปได้แบบนี้หรือไม่ เขาไม่ได้เจตนาอยากเป็นรัฐบาล เขาเจตนาต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นพอทุกคนเห็นภาพลักษณ์ที่แท้จริง นั่นคือจบนะ ตามหัวข้อผมเลย เพื่อไทยมันจบแล้วครับ อนาคตก็คือไปต่อยากมาก รอบหน้าก้าวไกลจะหนักกว่านี้ จะได้เสียงมากกว่านี้เห็นไหมย้อนไปในอดีต แต่ก่อนเคย แปดสิบ ที่นั่ง มาวันนี้เกือบเท่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งขึ้น เกือบสองเท่านะ อนาคตไปอีกอาจจะแบบสองร้อยที่นั่งขึ้นก็เป็นได้ เพราะมีความจริงใจนี่แหละคือยุคใหม่ ยุคเก่าคือแบบใช่ประชาชนไม่รู้คุณปิดหูปิดตาปิดนู่นปิดนี่ได้ ยัดเงินได้ แต่ยุคนี้ทำอะไรไม่ได้แบบนั้นยากมาก ทำได้ก็โดนแฉ หรือจะทำได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถึงเวลาทุกคนมีสื่อในมือทุกคนรู้ความจริงรับรู้ความจริงเองได้ ไม่จำเป็นต้องป้อนมาจากแหล่งใดแหล่งเดียว เนี่ยแหละคือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยจะมองว่าเป็นชัยชนะของประชาชนของก้าวไกลก็ได้ เพราะว่าชัยชนะที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่ชัยชนะที่เป็นรัฐบาล แต่คือชัยชนะที่เราเห็นความจริงต่างหาก ถ้าเราอยู่บนพื้นฐานความจริงเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าก้าวไกลชนะ ความชอบธรรมอยู่ที่เขา นี่แหละชัยชนะคือความชอบธรรมคือความเป็นจริง ชัยชนะไม่ใช่ว่าเป็นรัฐบาลเท่านั้น แต่ถ้าการเป็นรัฐบาลมันคือความจริง ก็คือก้าวไกลต้องเป็นนั่นแหละคือชนะเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่แล้ว ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมด นี่เป็นการเลือกตั้งที่ยุ่งยากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก้าวไกลทำไว้ก็ไม่ได้ทำเพื่อแค่ประชาชนเท่านั้น แต่เขาทำเพื่อนักการเมืองในอนาคตด้วย จริงๆนักการเมืองเก่าๆเนี่ยต้องขอบคุณก้าวไกลที่ทำให้มันเกิดโป๊ะแตกแบบนี้ เกิดให้คนเห็นความจริง เห็นธาตุแท้อะไรแบบนั้น เพราะคุณจะได้ปรับตัว ไม่ใช่ว่าจะใช้วิธีแบบอดีตจะห่วงแต่ว่าตัวเองจะได้ไม่ได้ แต่ไม่ได้สนแก่ประชาชนไม่ได้เห็นแก่ความเป็นจริง เห็นไหมเขาเน้นความเป็นจริง เขาเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมาปรับใช้ คนเดือดร้อนอะไรก็ทำแบบนั้น นี่แหละเรียกว่าตรงไปตรงมาของจริง มันดีอยู่แล้วใช่ยุคนี้ อะไรๆก็ต้องเน้นความจริง เน้นเรียบง่าย เน้นความจริง โทรศัพท์มือถือใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเน้นเรียบง่าย ไม่เหมือนแต่ก่อน โอ้โห ต้องปุ่มเยอะอะไรเงี้ย มันจะคล้ายๆกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป รถยนต์ก็ต้องเรียบมากขึ้น ก็คือเน้นความเป็นจริง เน้นแบบไม่ต้องเวอร์ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเยอะ นักการเมืองในอนาคตก็น่าจะปรับตัว แล้วการเมืองไทยก็จะดีขึ้นเยอะในอนาคต แล้วก็อย่างที่ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปว่าก้าวไกลเนี่ยต้นทุนน้อยกว่าพรรคอื่น ลำบากกว่าพรรคอื่น การที่เขาจะมาหาเสียงสู้กับพรรคอื่น คือเขาต้องใช้ความพยายามมากกว่า ต้องใช้สมองมากกว่าทำงานหนักกว่าพรรคอื่นนะ เหตุผลเพราะอย่างแรกพรรคใหม่ อย่างที่สองสมาชิกใหม่ ก็คือสมาชิกเหล่านี้ไม่ใช่นักการเมืองในอดีตเลย ทำให้เขาแทบจะไม่มีฐานเสียง เขาต้องเริ่มต้นใหม่ สองอย่างนี้ทำให้เขาเห็นไหมเขาทำงานหนักมาก แต่แน่นอนมันจะต่างกับการเมืองยุคเก่าเห็นไหมเขาจะเน้นใช้สสเก่าสสที่มีอิทธิพลมีอำนาจในพื้นที่ที่คิดว่ามีฐานเสียงอยู่ได้ไหมเราถึงได้เห็นเนี่ยว่าทำไมสสถึงเดี๋ยวย้ายพรรคไปมา แต่คือโอเคแหละอันนั้นก็คือวิชาการเมืองของเขาอะการเมืองก็ต้องเล่นการเมืองเป็น จะเอาสมาชิกก็ต้องเอาสมาชิกที่เล่นการเมืองเป็น แต่มันไม่ดี เพราะว่านักการเมืองก็จะเห็นแต่หน้าเดิมๆ เดี๋ยวจะเอาลูกขึ้นเอาลูกขึ้นมันกลายเป็นเหมือนการสืบทอดอำนาจอพอพ่อได้เป็นนักการเมืองแล้วมันอาจจะผลประโยชน์ดีหรือไม่ เอาลูกขึ้นต่อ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 ไปเรื่อยๆเป็นชีวิตครอบครัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งต่างกับก้าวไกล ก้าวไกลคือก็ง่ายๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าต้องคุณต้องไปซับซ้อนการเมืองต้องเล่นการเมือง อย่าเล่นการเมือง เราเล่นความเป็นจริง ก็ประชาชนเดือดร้อนอะไรก็แก้ตรงนั้น มันจะมีการเมืองอะไรล่ะ กฎหมายก็แก้กฎหมาย ก็หาคนที่ศึกษากฎหมายสิ ทำไมต้องคนที่มีประสบการณ์การเมืองล่ะ มันคือยังไง เห็นไหมฮะ ต่างกัน แล้วสุดท้ายมันได้ผลดีจริงๆ เขาแก้ไขได้ เขาเปิดโปงได้ไหมมันสะท้อนแล้วว่า ลูกเล่นการเมืองไม่มีผลในยุคนี้ใช้ไม่ได้เลย คนเขาห่วงความเป็นอยู่ห่วงชีวิตห่วงสิทธิเสรีภาพแล้วทีนี้พอสู้กับก้าวไกลไม่ได้พวกความคิดเก่าๆสู้เขาไม่ได้ก็ไปใส่ร้ายก้าวไกลซะเลยว่าเนี่ยก้าวไกลมันปั่นหัวเด็กเด็กไปเชื่อแบบเนี้ยเพราะโดนปั่นหัวอะไรก็ตามเนี่ยแม้กระทั่งไปใส่ร้ายว่าเนี่ยเก่งแต่ในโซเชียล คุณทักษิณเนี่ยพูดเองว่าก้าวไกลเนี่ยเก่งโซเชียล คือผมเคยอธิบายไปแล้วโซเชียลกับโลกความจริงก็อันเดียวกัน นอกจากว่าเป็น ไอ โอ ถ้าเป็น ไอ โอ ก็คือนั่นแหละเก่งเรื่อง ไอ โอ แต่ไม่ได้เก่งโซเชียลโซเชียลก็คือคนจริงๆไปควบคุมไปใช้มัน แล้วเป็นมันมีผลไหมล่ะโซเชียลกับความเป็นจริงมีผลไหมล่ะเห็นไหมโซเชียลชอบพิธาชอบก้าวไกลสุดท้ายก็ก้าวไกลก็อันดับหนึ่งไง มันก็คือความเป็นจริงแต่คุณพยายามจะแบ่งแยกเพื่อหาข้ออ้างให้ตัวเอง เช่นเดียวกันไปใส่แล้วว่าปั่นหัวเด็กงั้นก็ต้องถามกลับคุณไปว่าเอาแล้วที่ผ่านมาทำไมคุณปั่นหัวไม่สำเร็จคุณก็ปั่นหัวไปตั้งเยอะทำไมไม่สำเร็จล่ะเพราะทำไมเด็กมันไม่เชื่อล่ะ เพราะคุณไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นไม่ใช่การปั่นหัวถ้าปั่นหัวแปลว่า พูดอะไรก็เชื่อไปหมด หรือโอเคอาจจะเป็นแบบวิธีการแบบจีนๆแต่วิธีการแบบจีนมันไม่แฟร์ถ้ามันอยู่ที่จีนมันจะไม่แฟร์ปั่นหัวโดยที่ห้ามให้คนอื่นมาพูดกลายเป็นมันพูดอยู่คนเดียวก็เสียเปรียบมันก็ได้เปรียบสิคนที่เป็นประชาธิปไตยก็เสียเปรียบแต่อยู่ในไทยมันแก้ต่างกันได้ถ้าคุณหาว่าก้าวไกลปั่นหัวคุณก็ปั่นหัวกลับสิคุณสามารถปั่นหัวเด็กพวกนี้ไปหาคุณได้ไหมล่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็บอกไม่ใช่ปั่นหัวแล้วถ้าปั่นหัวคือ พูดอะไรไปก็เชื่อแต่ที่ไทยไงคำพูดมันเสรีภาพ อ่ะควรจะโต้แย้งกันได้ แต่คืออันนี้ไม่ใช่การปั่นหัวก็คือไปใส่ร้ายเขาพอสู้เขาไม่ได้ก็อ้างปั่นหัวอ้างว่าเก่งแต่ในโซเชียลอะไรแบบนั้นโอเคทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจเพื่อไทยในมุมนึงในมุมของสาวกคุณทักษิณ เอฟ ซี อะไรต่างๆนานาว่า เขาก็ไม่โอเคอ่ะเขาก็มองว่าอ้าวทำไมพวกคุณต้องมาว่าพวกคุณเนี่ยพอไม่ได้ดั่งใจก็มาใส่ร้ายเพื่อไทยมาทัวร์ลงเพื่อไทยถล่มอะไรแบบนั้นเขามองแบบนั้นคือในมุมนั้นผมเข้าใจแหละเขาก็จะสื่อว่าเนี่ย ก็นี่ไงฉันทำตามสัญญาเห็นไหมโหวตนายกฉันก็โหวตคุณแล้วอ่ะก็คุณเป็นนายกเบอร์หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าฉันผิดสัญญาฉันก็เข้าไปร่วมกับพรรคร่วมคุณนี่ เซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วแล้วฉันก็โหวตคุณจริงไหมล่ะคนในพรรคฉันทั้งหมดใช่เพื่อไทยเนี่ยทำตามสัญญาจริงๆเขาโหวตให้นายกพิธา แล้วก็รอบสองก็พยายามจะเสนอชื่อพิธาเช่นกันแต่ดันโดนสวกลุ่มหนึ่งสกัดขาไปก่อนเพราะเนี่ยแหละถูกต้องเพื่อไทยทำตามสัญญาเพื่อไทยไม่ได้ผิดตรงนั้น ทำดีก็โอเคแต่ในมุมหนึ่งที่คนไม่พอใจเพราะคุณผิดคำพูด ไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำตามสัญญานั้น แล้วทำตามสัญญาปกติมันต้องตลอดไปนั่นคืออย่างแรกแต่ในมุมที่สองคือคุณผิดคำพูด คุณบอกว่าคุณจะจับมือกับก้าวไกลต่อไปเรื่อยๆแล้วจะไม่มีทางมีดีลลับไม่มีอะไรร่วมกับพปชรแล้วข่าวที่ผ่านมาคืออะไรโอเค เรา เอฟ ซี ทักษิณเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเนี่ยแล้วไหนหลักฐานตอนนี้ก็ยังไม่ได้ร่วมก็แค่เป็นข่าวเฉยๆเขาแค่พูดคุยกัน พูดคุยกินช็อกมิ้นท์กันแต่เขาไม่ได้ร่วม ก็จะบอกแบบนั้นก็โอเคยังไม่ได้ร่วมก็โอเคแต่ ผิดคำพูดเรื่องของผิดคำพูดชัดเจนคือคุณเศรษฐา โชคดีที่ The Standard ตอนนั้นมีสัมภาษณ์แบบเป็น short clip สั้น เรื่องของ yes or no เขาจะให้ตอบ ซึ่งคุณเศรษฐาชัดเจนมาก The Standard ถามว่าแก้ หนึ่งหนึ่งสอง เขาตอบว่า yes แก้ แต่ไม่ยกเลิกนะ แค่แก้ หนึ่งหนึ่งสอง เท่านั้น เขาบอกว่าเขาจะแก้ แล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะ นี่แหละที่ผิดคำพูด สุดท้ายไปเป็นมาเอาบอกว่า อ๋อ เรายึดมั่นในระบบสถาบันกษัตริย์ เราจะไม่แตะต้อง หนึ่งหนึ่งสอง ทำไมคุณพลิกกันง่ายจัง ตอนแรกคุณเห็นไหม เอฟ ซี เยอะเชียร์ให้เรื่องของการแก้ไข เชียร์ก้าวไกลเยอะ คุณก็ฉวยโอกาสนี้ไปดึงเสียงเขาใช่หรือไม่ คุณอยากได้ทุกฐานเสียงไง เหมือนที่วิธีแบบคุณทักษิณที่ผมเคยบอกไปว่า เขาจะเอาทุกฐานเสียง ไม่ว่าเขาจะเก่งเขาไม่เก่งเรื่องนั้น เขาไม่เชี่ยวชาญหรอก เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร เขาก็จะดึงมาให้ได้ นี่คือวิธีการมึงแบบไม่ได้ฉลาดอะ ถ้ายุคก่อนโอเคแหละ มันก็คือเหมือนแค่ดึงทุกอย่างก็ไม่ได้เรียกว่าฉลาด แบบจีนจีน ก็คือเหมือนอาจจะเรียกว่าโลภก็ได้ เปรียบเทียบคล้ายๆกับโลภ แต่จะไม่ใช่ก็ได้แหละ ก็คืออะไรดีดึงเข้าตัวเองหมด ซึ่งผมจะไม่ชอบวิธีแบบนี้ เพราะว่าคุณไม่เก่งในเรื่องนั้น คุณไม่เชี่ยวชาญคุณก็ไม่ควรทำ ไม่ควรไปพูด แล้วพูดแล้วมันพลาด มันทำให้คนเข้าใจผิด แต่โอเคละคนก็ยังยึดมั่นไปเชื่อณตรงนั้นนะ อะไรบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีอะไรแบบนั้น เดี๋ยวไว้มาต่อกรณีคุณทักษิณนั่นแหละ อ้างนู่นอ้างนี่สุดท้ายก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญแล้วก็พลาดไป มันก็โยงมาถึงคุณเศรษฐานั่นแหละ คุณก็พูดไว้ว่าแก้ไม่ยกเลิก แต่สุดท้ายพอมาล่าสุดคุณตัดก้าวไกลทิ้ง เราก็อ้างว่าอ๋อตัวเองเนี่ยรักในสถาบัน คือไม่เกี่ยว การแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แปลว่ารักสถาบัน ไม่รักสถาบัน ไม่เกี่ยว แต่คุณพยายามจะเหมือนวิธีเล่นสกปรกอะพูดให้อีกฝั่งร้าย แล้วก็พูดให้ตัวเองดี มันจะกลายเป็นว่าอ้าว แต่ว่าการแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็คือล้มล้าง ให้ภาพลักษณ์เสีย แต่การแก้หนึ่งหนึ่งสองผมเคยอธิบายไปแล้ว ในกรณีคุณสมชายอะ สวสมชายเมื่อไม่นานมานี้เอง ปลายเดือนที่แล้วผมอธิบายไปแล้ว แก้หนึ่งหนึ่งสอง แก้ให้มันดีขึ้น ให้มันเป็นกฎหมายที่สามารถทำให้สถาบันกษัตริย์เข้ากับประชาชนได้ดีขึ้น ให้มันมีความเป็นธรรมมากขึ้น ให้แบบพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ยงคงกระพันไปตลอด แต่ไม่ใช่ว่าฉวยโอกาสเกาะท่านอย่างเดียวหาผลประโยชน์อะไรแบบนั้นซึ่งมันไม่ถูก วิธีแบบก้าวไกลคือการหาจุดศูนย์กลางจุดที่สมดุล มันไม่มีการใช้กำลังไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก คนมีกำลังมันก็มีคนมีกำลังมากกว่าคุณไปเรื่อยๆ มันไม่จบมนุษย์ถึงได้หยุดสงครามมนุษย์ถึงได้ไม่อยากทำสงครามเพราะมันไม่มีอะไรเลย มันไร้สาระเสียเวลา แล้วก็มีกองทัพไว้แค่นั้นแต่ไม่ได้ไปสู้กับใคร ก็คือป้องกันตัวเองเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้น ถ้าสงครามก็ต่อเมื่อมีคนมาทำร้ายก่อนหรือพวกก่อการร้ายพวกคนชั่วร้าย ใช่ แต่เราเน้นใช้สมอง เรามีเทคโนโลยีเราพัฒนาใช้ชีวิตได้สบายแบบนี้เรามีแอร์ก็เพราะสมอง เพราะเนี่ยแหละการแก้กฎหมายคือการใช้สมอง แต่เนี่ยคุณก็ไปอ้างว่าแบบนั้น เห็นไหมทีนี้พอพูดถึงคุณเศรษฐาก็ต้องโยงไปอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า คุณคิดว่าคนอย่างคุณเศรษฐาคุณหมอชลน่านหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาอยากจะผิดคำพูดหรือ คุณคิดในมุมคนธรรมดา ถ้าอย่างผมเนี่ยผมบอกว่าแก้ ผมจะไม่ยกเลิก ผมจะต้องยอมทนคำพูดของผมเนี่ย ผมจะไม่ยอมตรงกันข้ามกับคำพูด ผมยอมทนอะถึงแม้ว่าผมไม่อยากจะแก้ แต่ในเมื่อผมพูดไปแล้วอะเออถ้าผมตรงกันข้าม ผิดสัจจะ ผมอายนะ ผมกลัวว่าอนาคตผมจะอยู่ไม่รอด คนจะแบบ ผมเดินไปไหนก็คือจะดูแย่ คนก็จะมองว่าไอ้นี่ไม่น่าเชื่อถือ เวลาไปทำธุรกิจกับใครทำธุระอะไรกับใครก็จะไม่ได้คุยกันง่าย ธุรกิจจะยาก คนไม่เชื่อถือเครดิตไม่มี เพราะในเมื่อคุณผิดคำพูดกับประชาชนทั้งประเทศ คนเขาเห็นทั้งประเทศเห็นไหมคุณคิดว่าคุณเศรษฐาอยากจะทำคุณหมอชลน่านอยากจะทำหรอผู้ใหญ่ขนาดนี้ มีประสบการณ์ธุรกิจ คนนึงมีประสบการณ์การเมืองมากเขาอยากจะเสียแบบนั้น ก็ ต้องมีเบื้องหลังใช่ไหมล่ะคุณทักษิณใช่ไหม ใครจะยอมแลกขนาดนั้นคุณอุ๊งอิ๊งโอเคเข้าใจได้ก็เป็นพ่อลูกกัน แต่กรณีนี้เพราะอะไร ผมว่าอนาคตไม่แน่นะ ในมุมเพื่อไทยน่าจะมีการแฉกันแล้วล่ะอนาคต คนของเพื่อไทยน่าจะมีการออกมาแฉเพราะทนไม่ได้ หรือไม่ก็คือเพราะเอออาจจะไม่มั่นคงแล้ว ก็ได้